สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง Wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง Wealth ทั้งห้าด้วยเวลาเพียงห้านาทีต่อวันด้วยกันนะครับ นี่ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด การเผยให้เห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ครับ นี้เรากำลังจะเข้าถึงเนื้อหานะครับของหนังสือเล่มนี้นะฮะ Psychology of Money ครับ ผมไปเจอเนื้อหาบางช่วงบางตอนในหนังสือได้กล่าวถึงนิยามของเงินได้ไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ เขาบอกไว้ว่าเงินเนี่ยคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่ผู้คนใช้อยู่ทุกวันฮะ แต่มีเพียงน้อยคนที่เข้าใจการทำงานของมันอย่างถ่องแท้ครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การทำงานของเงินอย่างถ่องแท้กันดีกว่า ในเรื่องของความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ว่าไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับ ผ่านเรื่องราวเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่ผมกำลังจะอ่านให้กับผู้ฟังทุกคนได้ฟังนะครับผมใช้เวลาหลายปีในช่วงมหาวิทยาลัยทำงานเป็นพนักงานรับรับรถที่โรงแรมชั้นดีแห่งหนึ่งในเมืองลอสแอนเจลิส ไอ้พนักงานรับรถก็เป็นเหมือนกับ valet parking บ้านเราใช่ไหมครับ ที่เวลาเราขับรถไปที่โรงแรม เราก็ไม่จำเป็นต้องขับรถไปที่จอดรถครับ เราก็ใช้บริการนี้ในการที่จะให้พนักงานขับรถเราไปที่จอดรถแทนเราครับ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าแขกประจำคนหนึ่งนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงด้านเทคโนโลยีในช่วงที่เขามีอายุได้ ยี่สิบ ปี เขาเป็นอัจฉริยะผู้ที่เคยออกแบบและก็ถือสิทธิบัตรในส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในเราเตอร์ Wi-Fi เขาได้ริเริ่มแล้วก็ขายบริษัทออกไปหลายแห่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้เขายังมีความสัมพันธ์กับการเงินในรูปแบบที่ผมเรียกว่าเป็นส่วนผสมระหว่างความไม่มั่นคง และก็ความโง่เขลาแบบเด็กๆ ไอ้โง่เขลายังไงล่ะฮะ โง่เขลาก็คือว่าเขาเป็นคนชอบขี้อวดครับ หลายๆครั้งเขาก็ชอบเอาเงินสดที่เขามีเนี่ยอวดให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ ทั้งๆที่มีคนที่อยากเห็นและอีกขายคนที่ไม่อยากเห็นเขาก็อวดหมดฮะ คุณคุณคุณไหมฮะในประเทศไทยก็จะมีคนที่ชอบโพสต์ใน Facebook ใน TikTok ว่าตัวเองนี่มีตังค์เยอะเอาเงินสดมากางวางไว้อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็คุยโวเรื่องความมั่งคั่งของตัวเอง แล้วก็ถ่ายรูปให้มันดูเท่ๆใช่ไหมฮะ ถ่ายรูปคู่กับรถ ถ่ายรูปคู่กับเงินนะฮะ อย่างเปิดเผย แล้วก็ส่งเสียงดังในเวลาที่เขาเมา แล้วมันก็มักจะเป็นคำพูดขึ้นมาลอยๆ โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอยู่เสมอครับ เวลาเขาคุยเรื่องรวย เขาคุยคนอื่นคุยเรื่องอื่นอยู่ฮะ คนนี้ก็จะมาวกเข้าเรื่องตัวเองว่าเออตัวเองเนี่ยรวยมากๆเลยนะ วันหนึ่งครับเขายื่นเงินสดหลายพันดอลลาร์ครับให้กับหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของผม แล้วก็พูดว่าไปที่ร้านขายเครื่องประดับที่อยู่สุดถนน แล้วซื้อเหรียญทองนะครับ ปริมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์มาให้ผมจำนวนหนึ่งสิเหรียญทองมันราคาแพงนะคือหนึ่งเหรียญเนี่ยมันมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ครับเป็นเงินไทยก็คือเหรียญละ สามหมื่น บาท หลังจากนั้นนะฮะราวหนึ่งชั่วโมงผู้บริหารระดับสูงด้านเทคโนโลยีคนนี้นะฮะที่มีเหรียญทองอยู่ในมือหลายเหรียญมากนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆของเขาครับก็รวมตัวกันที่ท่าเรือซึ่งมองเห็นมหาสมุทรแปซิฟิกจากนั้นพวกเขาก็ทำการโยนเหรียญลงไปในทะเลให้มันกระดอนไปที่ผิวน้ำเหมือนกับที่ก้อนหินทำให้มันเกิดขึ้นเราเคยเล่นใช่ไหมฮะโยนขนมปังเข้าไปในผิวน้ำให้มันเอียงๆแล้วมันก็ดังให้มันเด้งหลายๆทีฮะยิ่งเด้งหลายทีมันก็ มันก็จะสนุกใช่ไหมฮะใครเด้งได้ไกลสุดก็เป็นผู้ชนะอะไรเงี้ยเพียงเพื่อความสนุกอะครับอันนี้คือเขาต้องการจะสื่อให้เห็นถึงความร่ำรวยแล้วก็ความบ้าระห่ำในการใช้เงินของเขานั่นเองหลายวันต่อมา เขาก็ทำโคมไฟในห้องอาหารแตกครับ ผู้จัดการคนหนึ่งก็เลยบอกว่าไอ้โคมไฟเนี่ยมูลค่าห้าร้อยเหรียญนะแล้วคุณก็จำเป็นต้องจ่ายเงินนี้มานะ ผู้ชายคนนี้ก็กล่าวไว้ว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร อ่าคล้ายๆคนไทยเลยไหมฮะ ก็คือเขาถามผู้จัดการครับอย่างไม่แทบเชื่อหูตัวเองนะฮะในขณะที่ก็ดึงเงินสดปึกหนึ่งออกฮะออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ยื่นมันเลยนะฮะฟาดก็ให้กับผู้จัดการเลยเอาไปเลย ห้าพัน แต่ทีนี้ก็ไสหัวไปได้แล้วอย่ามาดูถูกผมแบบนี้อีก นึกถึงสมัยผมตอนเป็นบอยนะฮะตอนเด็กๆผมเคยไปทำงานเป็นบอยนะฮะอยู่ร้าน Country Place อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วพนักงานก็แบบว่าผมทำไม่ถูกใจพนักงานเอ่อเจ้าเอ่อลูกค้าก็มักจะพูดกับผมว่า คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมก็อยากจะบอกจริงๆนะฮะว่ารู้ครับคุณเป็นลูกค้าไงครับ แต่ก็ได้แต่คิดครับไม่ได้พูดไปฮะ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าเขาทำพฤติกรรมแบบนี้ได้นานแค่ไหนนะฮะคำตอบก็ชัดเจนครับไม่นานครับหลายปีหลังจากนั้น ผมก็ทราบว่าเขาขายเป็นกลายเป็นคนถังแตกครับ สมมุติฐานของหนังสือเล่มนี้ก็คืออะไรครับก็คือการจัดการเงินได้ดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าคุณฉลาดแค่ไหนแต่มันเกี่ยวข้องอย่างมากครับกับพฤติกรรมของคุณและพฤติกรรมนั้นก็เป็นเรื่องยากที่จะสอนถ้าเป็นคนไทยก็คือเหมือนกับสันดานมันสอนยากอะฮะแม้แต่กับคนที่ฉลาดที่สุดก็ตาม อันนี้จริงนะฮะยิ่งฉลาดมากก็ยิ่งสอนยากฮะเพราะเขามีอีโก้หรือมีความมั่นใจในตัวเองซึ่งไม่ผิดนะฮะมันก็สมควรที่จะมั่นใจฮะกว่าที่เขาจะมีความฉลาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่อัจฉริยะที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นั้น สามารถที่จะกลายเป็นคนที่ประสบกับหายนะทางการเงินได้ เช่นเดียวกันครับในทางตรงกันข้ามคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการเงินเลยก็อาจจะที่อาจจะร่ำรวยได้ครับถ้าเกิดว่าเขามีทักษะด้านพฤติกรรมอันมากพอซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์วัดความฉลาดทางด้านสติปัญญาหรือที่เรียกว่า ไอ คิว เลย เพราะฉะนั้นถ้ามี อี คิว ไม่มี ไอ คิว ก็รวยได้แต่ก็ไม่เสมอไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามี ไอ คิว แต่ว่า อี คิว ไม่ดีคือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็ถังแตกได้เช่นเดียวกัน แต่จะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเรานั้นมีทั้ง ไอ คิว แล้วก็มีทั้ง อี คิว นั่นก็น่าจะเอื้อต่อการที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความจริงที่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ในครั้งนี้ก็คือความจริงที่ว่า อย่าน้อยใจครับถ้าตัวเองไม่ยังไม่มีความรู้ทางการเงินก็พยายามสะสมไปครับแล้วก็ไม่ต้องไปอิจฉาคนที่มีความรู้ทางการเงินฮะเพราะบางครั้งสุดท้ายแล้วก็อาจจะ แพ้ภัยตัวเองด้วยการถังแตกก็ได้ครับ แล้วเราก็แข่งในสนามแข่งที่เราถนัดก็คือแข่งกับตัวเองดีกว่าครับเพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้จบไปด้วย the for for the investor a too high purchase price for the stock of an ex an excellent company can undo the effect of a subsequent decade decade of favorable business developments เขาบอกว่าสำหรับนักลงทุนแล้วแล้วก็ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะว่าเวลาที่คุณซื้อหุ้นแพงเนี่ยนะฮะแต่เป็นหุ้นแพงสำหรับบริษัทที่มันดีเนี่ยดียอดเยี่ยมเลยเนี่ย ไอ้บริษัทที่มันดียอดเยี่ยมเหล่านี้นะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยครับไอ้ที่คุณคิดว่าคุณแพงเนี่ยมันจะคุณจะลืมราคาที่แพงที่คุณซื้อไปเลย พอวันหนึ่งบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะฮะมีผลการดำเนินงานที่ดีมากๆติดต่อกัน วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คงจะกล่าวถึงบริษัท Apple นะฮะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะฮะ สำหรับใครหลายๆคนที่ปรามาสเขาในช่วงที่เขาซื้อ Apple นะฮะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วว่าซื้อช้าไปหรือเปล่าบริษัทมันแพงมากเลยนะวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เลยต้องเขียน quote นี้ออกมาครับเพราะว่านี้ก็เป็นคำตอบแล้วครับว่า บริษัทที่เขาซื้อก็คือ Apple เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ในพอร์ตเขาเยอะมากครับเยอะที่สุดใน portfolio ของวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยฮะแล้วก็ทำกำไรให้กับวอร์เรน บัฟเฟตต์สูงที่สุดเลยครับ งั้นของแพงไม่มีหรอกครับมีแต่ว่าเขาเข้าใจในมูลค่าของสิ่งนั้นหรือเปล่า วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข ในการสร้าง wealth สวัสดีครับ